โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบ หนึ่งปาก หนึ่งท้อง กับอาหารสิบอย่าง คนไทยประเทศไทยเนี่ย อุดมสมบูรณ์ ดินแดน นครปฐมกันแล้วกันนะ ดินดีน้ำดี พืชดีสัตว์ดี อาหารดี มนุษย์มันก็น่าจะมีดีด้วย ใช่ไหมฮะ นึกถึงนักบวช เวลาได้รับการประเคนจาก อุบาสกอุบาสิกาเรียบร้อยแล้ว ท่านก็นั่งพิจารณาเนาะ จะเป็นพระป่าพระบ้านอะไรก็ตามทีเลย จับ ผสมปนเปเข้าไป ใส่เข้าไปใน ภาชนะเนี่ย อะไรก็ได้สมปูสมปุ้ยอะไรก็ไป อย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็มีอะไรก็ได้ตรงนี้ อ่า แกงน้ำปฐมเนี่ย เขาเรียกแกงป่า นครปฐมกาญจนบุรีก็ขึ้นชื่อแกงป่านะ แกงป่าปูกาไก่ปลา ลืมมะเขือไม่ได้ ขิง ขิง มันก็ใส่เนื้อแล้วก็ว่ากันไปตามนั้น อะไรอีกอ่ะ ทีนี้มีไข่ ไข่ เอาแล้วกัน เอาไข่ ไหวไหมล่ะ กึก น้ำจิ้มอีกอ๋อ เทราดอ้าวอีกแล้ว อ๋อไม่ทันใจ ไม่ทันใจ ลุงออกซะแล้ว <laughs> ไม่ทันใจ จิโก เทรา จบ อะไรกัน ผัด ต้นหอม ใส่ไข่ รวมกัน หนึ่งสองสามมาแล้วสี่ ตัวสี่นี่แหละเนาะ โอเคนี่ไง แล้วแกงอะไรแกงเปิดเหรอ แกงเลียงเลียงก็เลียง อึบ นี่แหละบวบ หน่อ หน่อไม้ เห็ด แล้วก็ อืม บักอื้อ ฟักทองฟักทอง โอเค ดูสิ ไม่มีเจตนาเว้ย ดูสิ ไม่มีดักแด้ ถ้ามีเจตนาดักแด้แล้วก็ ปลา ปลาตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเล็กก็ได้อ่ะ เอาสักหนึ่งตัวสองตัว ปลาซิวปลาสร้อย โอ้มันใส่ใจที่โครไปแล้ว ปลาสลิด ใช่ป่ะสลิดทั้งรัฐเปล่าเนี่ย ปลาสลิดทั้งรัฐกันแล้วกัน มา ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหหนังเหนียวด้วย โอเคจบข่าว เรียบร้อย ได้กัน อ๋อ อันนี้ ผัดกะเพรา อะไรเนาะ ใส่สัตว์กันแล้วกัน มีสัตว์กันแล้วกัน จบข่าว เอาละเดี๋ยวเรียบ มะม่วงมังคุดมันเอาไว้ที่หลัง เอาไว้ที่หลังนะน้องนะ <laughs> ทำไม พระสงฆ์ส่วนหนึ่ง จะมากหรือน้อยไม่รู้ สมปูสมปุ้ยใส่ในที่เดียวกัน ขยันมีขนมข้าวต้มใส่เข้าไปตรงนี้หมด บางคนกินไม่ได้นะ มันคิดง่ายๆครับไปถึงเข้าไปตรงนี้ก็เคี้ยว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 บดขยี้ทั้งหมด อยู่ที่กระเพาะ มันมาจากทิศจากแถวจากอะไรก็ตามด้วยใส่เข้าไป ลงในที่เดียวกันเห็นไหมครับ จำเป็นด้วยได้ตรงว่าโอ้ยไข่ต้องมีโปรตีนเท่านั้น คอเลสเตอรอลเท่านี้ไม่ต้องกินกัน <laughs> ใช่ ปลาเหมือนกันปลาน้ำจืดปลาทะเลโอ้โปรตีนไขมัน อ๋อมะเขือพวงมีอะไรโอ้สารพัดร้อยแปดไม่ต้องกินกัน <laughs> นั่นก็ มาถึงแล้วก็ แต่คิดได้ทีเนี้ย คำว่าคิดหรือภาวนานั่นแหละ นะ ถ้าในกลุ่มพระเจ้าก็แล้วกันนะ พระเจ้าประทานพร จึงให้มีอาหารหวานข้าวมากิน เอาขอบคุณพระเจ้า กลุ่มสาธุเนี่ย ผมว่านะ อันนี้ก็มาจากธรรมชาติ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 หมด มันมาธรรมชาติหมด อะไรมันสร้างธรรมชาติวะเนี่ยกลุ่มพระเจ้าก็ พระเจ้าสร้าง กลุ่มสาธุไม่รู้ แต่ลุงหงอกบอกว่าเฮ้ย ธรรมชาติมันเกิดเอง ลุงหงอกมันเกิดเอง ก็แค่นี้เอง ทั้งหมด รวมหลงจ้งเรียกมันว่าสสาร กลุ่มสาธุเรียกว่ารูป จะกินรูป ในรูปมีนามนามคืออะไรวะ ก็คือพลังงาน กินสสารเข้าไป ย่อยสลายก็เป็นพลังงาน จบ ภาษาลุงออก ทีนี้พลังงานมันเริ่มต้นเข้าไปนะ มันยังไม่บริสุทธิ์ ก็สังเคราะห์ให้มันบริสุทธิ์ต่อ ในระบบร่างกายของเราเรียกว่าระบบ อะไรเผาผลาญ มันเผาไหม้มันเองก็เรียกว่าธาตุไฟ เผาผลาญเผาไหม้เสร็จอ้าวย่อยสลายปุ๊บ กลายเป็นพลังงาน เริ่มต้นยังไม่บริสุทธิ์ นั่นก็ซึมซับเข้าไปตาม ลำไส้เล็กไป ไปไปไปไอ้ตี เอาหมวย เข้าไปซึมซับไป ลำไส้ยาวแค่ไหนก็ไปไปไปซึมซับเข้าไป นั่นคือเป็นพลังงานที่ยังไม่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นต้องไปเข้าสู่กระบวนการ เผาไหม้ ไปเลือดอะไรเนาะเส้นเลือดมีสองเส้น เส้นแดงเส้นดำ อ้าวเมื่อไม่บริสุทธิ์ก็ไปผสมผสานกับไอ้ตัวดำกันแล้วกัน อย่างเงี้ย อ่า อ่าหรือว่าตัวแดงก็ได้วะอ่าอ่าอ่า มันเส้นแดงเส้นดำอย่าสนใจกับมันตรง ไปถึงก็หัวใจเลยนะหัวใจคือ โรงโรงสี กับพ่อนี่ลุงจะบอกว่าเป็น โรงงาน โรงงานอะไรวะ กระเพาะเนี่ย นี่ไปกระเพาะ โรงงานนิวเคลียร์ ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ลองเป็นโรงงานนิวเคลียร์ก่อนแล้วกันนะ ย่อยสลายจากสารเป็นพลังงาน ที่ยังไม่บริสุทธิ์ใช่ไหม ทีนี้พอเวลาเป็นพลังงานบริสุทธิ์ปุ๊บก็เข้าสู่กระแสเลือดเลือดมันมาตั้งแต่ปฏิสนธินะครับมาดูไว้ อืม เข้าสู่กระแสเลือด เสร็จแล้วก็ไปสู่การ เข้าสู่ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ได้ไหม ก็คือหัวใจ เลือดเลือดเลือด เข้าสู่หัวใจ ว่าแล้วก็ ทางปอดสูดหายใจไปปื๊ดหยุดกลั้นนานๆนั่นนะครับ ไอ้เจ้าพลังงานที่ยังไม่บริสุทธิ์เอา ผ่านหัวใจปุ๊บออกไปก็กลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์ผสมกับเลือดไปเลยเข้าสู่ระบบทั้งหมดเปิดนะ เลือดดำเลือดขาวทีนี้เลือดดำที่มันออกมามันไม่สลายไม่หมดทีนี้จากแดงเนาะ เวลาใช้จากหลังก็ไปไตทีนี้อ่ะนะไตก็ไปกรอง ไอ้ตัวไตก็คือเป็นโรงงาน กำจัด ขยะมูลฝอย อ่า กำจัดขยะได้ ก็ได้พลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ต่อ ก็มาต่อหัวใจ นะครับ ให้หัวใจขยับขยี้ชั้นหนึ่ง ที่สูดหายใจเข้าไปลึกๆหยุดกลั้นนั้นคำว่ากลั้นนานๆนั่นแหละครับตัวนั้นจะเป็นเครื่องยนต์เนาะ ดูดเข้าไปคือกินเข้าไปเนี่ย อัด นะมันเป็นจังหวะอัด เสร็จแล้วถึงจุดนั้นมันจะระเบิดนี่ระเบิดได้ความร้อนขึ้นมาก็คือพลังงานความร้อนนั่นนะที่มันมากับเลือดจบ แต่ปอดเนี่ยตัวสำคัญ เอาจากอากาศนะปื้ดเข้าไป เพราะฉะนั้นการสูดหายใจเข้าไป หยุด คาย ดูดอัดระเบิดคาย เนี่ยทำให้ได้ครับกระบวนการอยู่แค่นี้เองมันไม่มีอะไรหรอกส่วนคนไหนที่ไปเคยจดเคยจำ โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเกลือแร่วิตามินอ่าไปหาวิธีชั่งทีตัวเองก็แล้วกันรู้ไม่เกี่ยว ลุงรู้อย่างเดียวสสารกับพลังงานย่อยปุ๊บมา ก็มาวัดกันพลังพละกำลัง เจ็ดสิบเก้าปี เพราะฉะนั้น ผสมผสานเรียบร้อยแล้วเนี่ยนี่คือบริบทของพระสงฆ์เวลา ได้รับการประเคนมาเรียบร้อยเนี่ย เอามาปนกันเนี่ย มันก็มาให้ร่างกาย ก็มาจากธรรมชาติเห็นไหมครับ คิดว่ามาจากธรรมชาติ ย่อยสลายก็เป็นพลังงานก็แค่นี้เราคิดอยู่ในบริบทนี้กรอบนี้ถามว่ามากไหมไม่ได้บ้าเรื่องเลยพี่เอ๋ย ใช่ป่ะ ทำให้ดูนี่ อะไรก็ได้ของหวานของคาวมาปะปนกันได้หมดนะลุง บางคนไม่ได้ต้องแยกส่วนนะนั่นคือโปรตีนนี่คือคาร์โบไฮเดรตไขมัน หนีไปไกลกับลุง <laughs> เข้าสู่กระเพาะแล้วก็ เหลือน้อยที่สุด ย่อยสลายกลายเป็นหนุนนะ แต่ขึ้นมาก็เจอห้องน้ำบางท่าเห็นไหม ทีนี้ถ้ามัน ในโรงงาน กำจัดขยะถ้ามันหมดอ่ะ ก็เอาไปขังไว้ที่ไหน ม้าม <laughs> ม้ามก็คือ อะไรโกดังเก็บ ขยะ เวลาเราหลับใช่ไหมล่ะ ไม่ได้กินอะไรนั่นนะมันก็ทยอยมาใช้กันโดยระบบของธรรมชาติ เสร็จแล้วมันก็หมุนเวียน circulate circulation ไปแล้วทีนี้ คิดในวัฏจักรนี้มันก็จบแล้วอาหารหวานคาวอะไรกันได้กันหนาโอเคไหม ทีนี้ส่วนพระสงฆ์ท่านก็คงต้องบริกรรมตามท่านนะครับ ใช่ไหม เราก็ต้องรู้แนวทางของท่านเอาไว้ ก็คงจะต่างกันหรือเปล่าหรือเปล่ากับที่ลุงเล่าให้ฟังเนี่ย ลุงว่ามันไม่ต่างกันนะ อยู่ที่ว่าทีนี้ก็จังหวะจากคนของมันเอง จะกินเร็วกินช้า ไอ้เรื่องกินข้าวไม่มีใครเชื่อว่า เอาความเร็วนะ ลุงก็ว่าใส่เกียร์ห้าขึ้นกินได้สบายแล้ว ไม่มีปัญหาหรอก อืม แค่นี้ จบ ต่อไปมันก็ย่อยสลายตามนั้นแล้วก็ทำแล้วก็ทำไปมา พลังงานเหล่านี้ก็เชื่อมโยงต่อไปได้ตลอดวัน หิวเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้นทีเนี่ย หิวก็กินง่วงก็นอนร้อนก็อาบน้ำคันก็เกาตายก็เผาไม่เผาก็ฝังไม่ฝังก็ดองที่ฉึกที่ชา จบ จะให้ดีเปิบ ยกสมัยนี้เปิดมันก็น่าเกลียดเนาะ สะอาด ไอ้พวกสะอาดสะอาดสะอาดตายเร็วให้รู้ไว้ จริง สะอาดสะอาดเนี่ยตายก่อนลุงแน่นอนเอาป่ะ โอเคยอมรับสะอาดแล้วก็สุกแค่นี้นะครับอาหาร สุกมากสุกน้อยจะต้องสุกโอ้เสียโปรตีนเท่านั้นสุกเท่านั้น เสียหายแคลอรี่แต่ก็เท่าไหร่อีกแล้ว แคลอรี่คืออะไรก็ไม่รู้จริงๆ โอ้หนีไปไกลครับถูกยัดมาเยอะแล้วล่ะพวกนี้นะ เอาตามแนวทางที่ลุงว่าไว้ ว่าก็โซยใครโซยมัน คนไหนจะนิ่งในเพียงใด สงบเสงี่ยมเจียม body ได้ขนาดไหนนั่นนะกระบวนการร่างกายมันจะทำงานของมัน โดย automatic ทั้งหมด อัตโนมัติทั้งหมดแหละอืม อืม จบ ทีนี้ กลุ่มสาธุ พอสงหนึ่งพอเวลาขับขบฉันเรียบร้อยแล้วยังไงต่อ เห็นไหม ก็เรียกว่าแผ่ ส่วนบุญกุศลว่าไปแผ่เมตตาเอ้ย ไอ้นี่มันมาจากหมูตัวไหนวะเนี่ยมันมาจากไก่ตัวไหนวะเนี่ย กินเข้าไป ไปหาไก่ ดีตายหาเลยที่กูกินมึง <laughs> ไอ้หมูไอ้ปลา ไอ้ไข่ ดีตายหาเลยที่กูจะกินมึงรู้มั้ง โอเค ก็ยอมรับนะครับ ในที่ลุงกำลังพูดถึงเนี่ยมันมีพลังงานบริสุทธิ์ซ่อนอยู่ในทุกสรรพสิ่งอยู่นะ พอเราย่อยสลายปุ๊บก็พลังงานบริสุทธิ์มาใช้ต่อนะครับในร่างกายเรา นะ บริสุทธิ์เผาผลาญไม่บริสุทธิ์ นะ ไม่บริสุทธิ์ก็มาจากนี่เนี่ยของที่มันเป็นรูปเนี่ยมันก็ สังเคราะห์มาตาม กระบวนการจากใหญ่ไปหาเล็ก ก็แค่นี้เอง ทีนี้เวลาใช้เอาเล็กมาใช้ทีนี้เอาพลังงานมาใช้เห็นไหมครับ อ๋อ ไม่รู้จะใครคิดได้แค่นี้ อย่าหยุดหายใจแล้วกัน ต้องการนานเท่าไหร่ก็เชิญทีนี้ ลุงนี่คาดไว้สองร้อยปีนะ ตอนนี้มันเจ็ดสิบเก้าไปแล้วเนี่ย โอ้อีกหลายปี อืม นำเรียนท่านชัยเมื่อวานนี้เหตุการณ์เมื่อวานเนี่ย ที่เอาเด็กไม่อยู่อ่ะ ก็กระซิบคุณครูให้เขามาเบรกเด็กให้ แล้วก็ต่อได้ วันนี้จับปูใส่กระด้งมากกว่าเมื่อวานนี้แน่ๆ ผมเห็นท่าน รู้กันเป็นเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยท่านนิ่งได้ไงผมว่า ผมว่าผมนิ่งแล้วนะท่านนิ่งกว่าผมนะ วันนี้ซื้อนกหวีดมาแล้วครับท่าน ไปไหนแล้ว เฮ้ยอ๋อ เสียงดังปุ๊บ เงียบ หนึ่งนาที ห้านาทีต้องหยุด เบรกหนึ่งนาที ถ้าเอาไม่อยู่ให้คุณครูช่วย อันนี้กระซิบคุณครูและครูผู้ปกครอง ช่วยกันดูเด็ก ถ้าท่านเห็นว่าเด็กกระดุกกระดิกเสียงดังปุ๊บท่านเป่าเลยนะแล้วผมจะหยุดพูด ได้นำเข้าสู่หนึ่งนาทีตกลงกันท่านเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ต้องหาวิธีจนได้หรือว่า สุดท้ายได้ตลอดเท่านั้นนะครับท่านวันนี้เนาะ โอ้โห สรุปพูดเป็นประโยคไม่ได้ครับท่าน ต้องเป็นคำ ครับ ความหมายของคำความหมายของภาษาเนี่ยเด็กขนาดนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า เป็นประโยคไม่ได้เลย อืม เมื่อวานนี้หนูเห็นมีอะไรมีข้อบกพร่องไหม
ก็จะมีเรื่องเสียงอะค่ะ มีติดขัดอยู่ประมาณสองช่วง
อืม
อืมซึ่งวันนี้ก็ให้ความรอบคอบกว่าเดิม
อ๋อนั่นหมายความว่า งานในหน้าที่ของหนูใช่ไหม โอเค
ใช่ค่ะ
อันนี้กำลังถามถึงบริบทของเด็กกำลังดูเด็กนะอืม
หนูมองว่าหลายจังหวะที่น้องเขานิ่งได้นะคะ
เหรอ
ไม่ว่าจะเป็นช่วงเคาะระฆังหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหนูอยู่ข้างหลังหนูจะเห็นไง
อืม
แต่ความที่เขาไม่นิ่งอ่ะมันเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
อืม อืม
ด้วยช่วงวัย
อืม อืม
แล้วก็มีช่วงเวลาที่แบบว่าเอออาจจะรู้สึกว่า ง่วงนอนไหมอะไรเหนื่อยไหมเมื่อยไหมอย่างที่คุณลุงถามนะคะ
อืม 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 โอเค อืม
มีคนรับชมอยู่สิบคน
ว่าไงนะ
มีผู้รับชมอยู่สิบคนใน Facebook แล้วก็ใน YouTube แปดคนค่ะ
อืม โอเคจบข่าว อือหือ
โอเค